I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมากลับมาอยู่กับเกม ONEPIECE Bounty rush เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ครับผมอยากจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งติดช่องเอาไว้มากๆเลยนะครับ หลังจากที่ผ่านอีเวนต์ เฉลิมฉลอง2ปีมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแจกพงแจกเพชรเราองค์อินนู่นนี่นั่นมากมายกระชงกาชาอะไรแล้วก็ทำไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำเอาไว้เลยนะครับ นั่นก็คือ ตีบอสครับ บอสไคโดนี่มารอบ2นะครับแต่ว่าผมยังไม่ทำคลิปตีเลยนะครับผมซึ่งบอสไคโดนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะหรือว่าใครที่ดูช่องผมแล้วก็ยังไม่ได้กลับมาเล่นแบบดูเฉยๆอะไรอย่างนี้ผมก็อยากจะให้กลับมาลองเล่นกันดูนะครับเพราะว่ามันสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วนี่เลยครับผมแรงลงแรงกันไม่ได้นะอันนี้ต้องรอกันก่อนนะครับ ระบบตีบอสกับเพื่อนนะครับผมเข้ามาฟังก์ชันมันก็จะแปลกไปนิดหน่อยนะครับทางด้านขวาล่างนะครับจะมีให้เรากดไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ เล่นกับเพื่อนยังไงก็ต้องกดทางช่องซ้ายนี้นะครับผมจะมี limit เห็นไหม สร้างห้อง2ตัวนะครับ1ตัวจะ cooldown อยู่ประมาณ12ชั่วโมงคนสร้างจะไม่เสียตัวบอสนะครับแต่ว่า คนสร้างจะเสียตัวตรงนี้แทนนะฮะแล้วก็ส่วนเพื่อนๆที่จอยเข้ามาเรานัดกันเขากันนัดกับเพื่อนๆนี้เนาะคนที่เข้ามาเล่นกับเราอีก3คนอาจจะเสียตัวบอสนะครับแต่ของเราจะเสียเป็นตัวนี้แทนนะฮะประมาณนี้นะครับผมใครที่ยังไม่เข้าผมแนะนำให้ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับลองกลับมาเล่นกันดูนะฮะสนุกจริงๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกๆคนไปเก็บบรรยากาศในการตีบอสกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่ามันจะเฮฮาขนาดไหนนะฮะจริงๆก็ผมกลัวทำจะไม่มีใครดูเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมอยากจะทำไว้จริงๆนะครับแบบเป็นอนุสรณ์ติดช่องไว้ว่าช่องของเราเนี่ยมันทัน อีเวนต์ครบรอบ2ปีทุกอย่างนะอะไรประมาณนี้นะครับผมทางนั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าเวลาเราไปเล่นกับเพื่อนๆในเกม One Piece Bounty Rush แล้วเนี่ยมันจะเฮฮาขนาดไหนนะครับผม ได้เวลาฮีโร่ ultimate
เวลาคณะคู่
เจ็ดกระดูก
ได้เวลาซูเปอร์ปิโมยิโย
ซูเปอร์ปีคิมูจิ
เฮ้ยเอาเบสมาช่วยกันตีอ่ะเอาเบสมาเบิร์เลยเอา
พี่รู้แล้วเวลายิงเบสที่แท้จริง
เดี๋ยวผมเอาเอสไปต่อคอโบให้เดี๋ยวผมเอาเอสไปต่อคอโบให้
เบสมาเบิร์เลย อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเค เฮ้ยแต่เอส
เวลาเอ้ย การยิงจรวดที่แท้จริงอ่ะมันอยู่กับผมเว้ยพี่
อะไรกับป่าพูดมากกว่าโอ้
อันติเมต
ดูเหรียญกับป่าดิโคตรโยนน่ะ
ฉันจะเป็นซูเปอร์ปีโมยิโยให้ได้เลย
เหรียญดีพี่เหรียญดีเหรียญดี
โอ้โห
ดีนะ เหรียญโยน
เหรียญดี
ดูดิโอ
ก็เมื่อกี้พี่ไม่ใส่เหรียญมาผมก็เลยเหรียญโยนไงตอนนี้
กดเจอกระป่าแม่งต้องอันนี้นะเฮ้ยโดนนี่ดูการยิงแบบ
แต่แปลกๆ
4G เว้ย
ดูผมก็ยิงโดนโป้ง ห้าโดนกับเพลงอุ้ยโดนนะ ไปเฉย
บอกไปก่อน เออ
นี่
เฮ้ยแค่เวล 24แม่งก็น่ากลัวแล้วอะ
รู้จักปีโป้
มันตีแต่ละทีเดียวโอ้โหแทบร้อง
แรงมากเลยอ่ะบอสอะแม่งตีโคตรแรงดูดิ
โดนปะวะ
เฮ้ยมันมา
นี่กล่องผมมีเดฟมา50%นะดูดิมันเคาะ2ทีอ่ะดู
กด ไม่
เรียบร้อย <laughs> เป็นลม
ร้อย
ผมมี
อาจจะดีบาทแต่ที
เลือด 18,000อ่ะเลือด18,000 มีเดฟ 50%มึงตีอย่างกับลูกไอเด็กขี้
เอ๊ะระวังเอ๊ะระวังเอ๊ะระวัง กูต่อไปก่อนต่อไปก่อน
ผมมีชูปปีโมเยโยด้วย
ผลัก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 
สวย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 
ผมเก็บนี้ให้ อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
จับ18,000โอ้แรงนะแรงนะ
พยายามอย่าให้หลุดคอมโบนะครับ
เก็บ 42 มาอยู่ปวดบอสลองมา
ยิงอยู่ยิงอยู่ผมยิงอยู่
แต่พูดกี่งงเองเหรอ
คิมูจิคิมูจิ
โอ้ยมาแล้วกับดักกับดักมา
อุ้ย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 
แทปเปอร์แทปเปอร์เนี่ยมันแทปเปอร์
โอ้ แม่งแล้วเป็นเด็กด้วยนะโห knockback อย่างแรงอ่ะ อุ้ย
ขอใช้หน่อย
อุ้ยอะไรวะน้า
เอาดิก็มาดีครับ
ผมพูดบอกแบบเอง
ผมมัน God of ตีบอลรู้จักกับเปล่าอุ้ยตายว่าตายว่ะ เกมไวเกมไวเกมไวทำเวลาทำเวลาทำเวลา
เราแบบ
นะคอมโบหลุดอ่ะ
เก็บทองเก็บทองเก็บทอง
คือถ้าคอมโบไม่หลุดอ่ะโอกาส
เฮ้ยอย่าปล่อย combo หลุดนะเอ้ยมันนี่ว่ะกิ้งก่ามันนี่ โอ้โห
ตีเอ็กโอตีเอ็กอยู่
มันได้นี่เว้ยมันได้บูท
โอ้ยเนี่ย
ต่อความหวังความหวังความหวัง
ใช่
ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่
เออ 300 combo
โอ้ยกู
มันบินเว้ย combo มันเลยหลุดอ่ะ
เออใช่ใช่มันบิน
เออมันต้องตี
มันบิน
ข้างนอก
บอลเลยพี่
มันบินมันบิน ไอ้เชี่ยไคโดแม่งแต่ตบหัวหลุดเลย
มันดื้อไอ้ไคโดจับตีตูดแม่ง
<laughs> ไม่มันรู้ไงมันรู้ว่าแบบตานี้มันจะตายมันเลยบิน
ก่อน
อ่ะยิงให้แล้วเนี่ย
ก่อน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  อ้าวแม่งโดนขัด skill ด้วย
เดี๋ยวโดนพี่อิงจับชูเกตีตูดแม่งไอ้ไคโด
พี่เดชแต่ในถุงนั้นอ่ะ รอ
มา
จูเกติดตุดเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
ของส่งได้อยู่
เออ
ได้อยู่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  เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ใครโดนจะตายใครโดนจะตาย
เอา
น้องแป้งน้องแป้งน้องแป้ง
ผลักได้ผลักผลักได้ผลักผลักได้ผีลัก
ไม่ม cooldown อยู่ skill cooldown อยู่อะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ผมพยายามยิงไกลๆก่อนเว้ยจะได้ไม่เจ็บ
เด็กจะตายเด็กจะตาย
เอ้าตายเฉยเลยเว้ย
เด็กตาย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 
น่าจะตายแหละ
รอ one shot รอ one shot พี่รอ one shot ดีกว่ารอ one shot ดีกว่า
ได้ ผมยิงอันนี้ให้ผมมี skill แล้วอะ
ไปก็
อ่า
สวย
รอ one shot รอ
ได้ธงปะ
one shot
รอ one shot รอ one shot
น่าจะได้
ได้ได้
โอ้ยมันเลือดเหลือน้อยแล้วดิ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ตายตาย
เฮ้ย combo
ไอ้
บอกช็อต
ไอเชี่ย combo หลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
one shot ได้ one shot ได้ one shot ได้
หัวมาหัวมาตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่ตั้งหัวมา
เอาได้อยู่
ได้ เอาไปดิไอ้เออ
ก็มาดิครับก็ไม่เท่าไหร่อ่ะครับ
เฮ้ยพี่ได้ว่ะ
ตายไปดิไอ้ควายโด
ผมได้
ไอ้ไข่โดแหมโด
<laughs> เดี๋ยว save หน่อย save หน่อยขี้เกียจเซนเซอร์ <laughs> ได้แต้มเท่าไหร่วะถ้าไม่ใส่โบนัสเนี่ยไม่ใส่โบนัสมันได้น้อยอ่ะมันได้แค่ 4,000 เองวะ ถ้าเกิดจะเอาแต้มมาเยอะมันต้องใส่แบบ10 กว่าตัวโบนัสเป็น100อ่ะได้อยู่
เออเออเออ
<coughs> อยากโดนหัวห้องเตะออกอะไรประมาณนี้อะครับแบบอยากปิวอะไรเงี้ยครับ
เจ๊ นอกจาก
ก็มาดิครับอยากโดนเตะออกแบบพัวแล้วแบบกระเด็นอะไรอย่างเงี้ย
นี้
<laughs> อยากโดนเตะ
ไปก่อนเลยละกัน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเตะจริง
ไปก่อนเลย
แล้วมันไม่เตะคนอื่นก่อนเลยนะมันเอากูออกก่อนเลย
ไปก่อนเลย
<laughs> อะไรวะ
ไปก่อนเลยละกัน
เฮ้ย
โอ้
อย่า อย่า
ในนี้ผมอาจจะทำอะไรไม่ได้แต่ในห้องนี้ผมคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเลย
โอ้ครับครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
และใครมันตั้งชื่อแล้วใครมันตั้งชื่อห้องแบบนี้วะเนี่ย
ไอ้กระปะ <laughs> เซนเซอร์ กูหาอะไรมาบังเลยเนี่ยกูหาอะไรมาบังเลย โอ้
สวัสดีครับคุณผมชมวันนี้ผมจะมาเปิดกาชานะครับ
คุณผมชม คุณผมชม <laughs> คุณผมชมไปเยี่ย
อะไรวะน่ะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาตีบอสไคโดกับ
ลิขสิทธิ์
ทางด้านของพี่อิงแซดแมนแล้วก็มีน้องนิวแล้วก็จะมีทางด้านของคุณยังเจนะครับ
โคตรตอแหล
กูไม่ตัดทิ้งนะอันนี้กูไม่ตัดทิ้งนะกูจะไปลงกูจะไปลงกูไม่ตัดทิ้งกูบอกเลย
ช่องพี่อาจจะโดนลิขสิทธิ์ก็ได้นะพี่หญิง
เคลียร์กันเองครับกูบอกเลยนะมีประเด็นมาเคลียร์กันเองกูไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นกูไม่รับรู้อะไร กูจะถือว่ากูแบบเป็นผู้ผ่านทางมาเฉยเว้ย ไอ้ดิว
โอ้
โอ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้อ่ะไอ้นั่นพี่ยิงก่อนนะเว้ยไม่ถูกต้องเลยอ่ะ
แต่แม่ยิงไม่โดน แต่แม่ยิงไม่โดน แต่ แม่ยิง แต่แม่ยิงไม่โดนแต่แม่ยิงไม่โดน
แม่งไอ้เหี้ยฆ่ากูจะชัด
เออยิงไม่โดนนะยิงไม่โดน
เอ็ดยิงแต่
ไม่โดนนะ
โอ้ยอูดีไปกด skill
พี่ต้อง
เอ็ดยิงแต่
ตีบอสพี่ต้องไปนั่งตีแบบ
อ้าวโดนเอาโดนเม็ดเดียวเองโถ
อุ้ยบอสเล็กเอาตกใจอะ
พี่ต้องกิน
โอ้
โอ้ยนี่ไงจำหน้าไปทีนึงเป็นไงอะ
ข้าวไป
ตาสั่นเลยเนี่ย
เวลเดิมด้วยนะ
เฮ้ยมันคมมัน
พี่ต้องกินข้าวไปตีบอสไป
ยิงเข้าไปตีบอสไป
อุ้ยตายโอ้มุมกล้องแม่งต้นตีน
อ่ะไปผมพยายามยิงระยะไกลให้อยู่เว้ยเอ้ยว้าวเรียบร้อย
หลุดอย่าให้หลุด
โอ้เรียบร้อยแต่เป็นยิงว่าวอีกแล้วนะ
อ่ะเติมทงไว้อยู่ไอ้ต่อระวังไอ้ต่อระวังตาย
ไม่ตาย
อะไรบังวะเนี่ย
ฝีมือผมเอง
เฮ้ย
ไอพอส
สิว
มันฝากความหวังไว้กับผมพี่
พี่โป้เสกพี่โป้มา
ปีโป้ มันนึกว่าสิว <laughs> นึกว่าเป็นสิว
โอ้ยไปกระดานเร็ว
ไอ้จริงเหมือนจริงเหมือนจริง ไม่เหมือนปีโป้เหมือนเม็ดสิวอะเหมือนเม็ดสิวอะ
เป็นสิวสี
โอ้
โอ้ยตายกูบอกเลยตาย
ตา
ยิงเลยเนี่ยตายเนี่ย
โอ้
โอ้โห อะไรวะหน้า
เดี๋ยวผมถอยมาก่อนถอยมา เฮ้ย combo หลุดปะเนี่ย
มันแปลงเป็นไดโนเสาร์แล้ว
<coughs> combo หลุดอะผมว่าหลุดเอ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดยิงได้ยิงได้
เตะรอบเดียว
อยู่
โอ้พี่หลงมาแล้ว แปนเชิญดราก้อนบอลมา
ก่อแตก
พ่นไฟพ่นไฟ
เออโดนพ่นไฟ
เพื่อตาย
เรียบร้อย
ตัว
โอ้ก็แบบเบอร์4แบกอะครับมันของมันเรื่องของเรื่องอยู่เหลียวอุ้ย
เอเลย
ตายแล้วครับเนี่ย
เอ
อะเจ็บ ผักหน่อยเอ้ยสวยโอ้ยพูดเหมือนได้ยินเลยเว้ย
โอ้กะ
บอกผักหน่อย พูดเหมือนได้ยิน โอ้ยกระเด็นไปไหนวะน่ะเรียบร้อยบอกเลยแห้งตายซะ
บับดาบับดาบับดา
ชีวิตนายมาจบมาได้แค่นี้ นี่ชีวิตนายมาได้แค่นี้
เออ
ธรรมดา
พี่โทษที
damage ผมจะดูดิใครได้ MVP ก็รู้น่าจะรู้อะ
มาดูกันมาดูกัน
ธรรมดาอยู่หลิวของมันได้อยู่หลิว
เกมแม่งบั๊กเกมมัน
คนตื้อ
เกม
บั๊กเกมมันบั๊ก
ไม่มี bug ครับไม่มี bug ครับเขาตัดสินถูกทุกอย่างเว้ยเขาเห็นชื่อพี่เขาปัก
ยิงปะ
MVP ให้พี่แล้วเถอะ
อืม
พี่
เขาสงสารไงแบบเขาสงสารว่าพี่ทำยูทูบแล้วแบบไม่ได้แบบเป็น MVP มันจะน่าสมเพชอะไรแบบนี้
<laughs> น่าสมเพชเลยวะจิเค
ชัดนะชัดนะน่าจะชัดแหละ
เชื่อกูไหมเนี่ยกูกดเข้าถ้ากูกดเข้าห้องไปปุ๊บเนี่ยมันต้องมีมันต้องโดนเด้งออก 1,000,000%จริงๆมันต้องโดนเด้งออกเว้ย
ใครจะเด้งพี่ใครจะไปเด้งพี่ผมถามก่อน
โอ้โหกูพนันเลย <coughs> เนี่ยห้องมาแล้วดูนะดูนะดูนะ
ไม่ใครเด้งพี่ดอก
ดูนะถ้าไม่เด้งกูให้ต่อยหน้าเนี่ยถ้าเกิดไม่เด้งออกอ่ะมึงดู ไม่เด้งกูให้ต่อยหน้าเลยเนี่ย
พี่อาจจะหลุดเองหรือเปล่า
ทุกคนกดครับทุกคนกดครับอยากต่อยหน้าพี่อิง
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ไม่เด้งแล้ววะ
ไปไม่หายมาเลย
<laughs> นี่น้องครับ
ขวาตรงอ่ะ
น้อง น้องจะได้ต่อยหน้าพี่เหรอครับในตราบใดที่พี่มีวิชาคำมวยน้องไม่ได้ต่อยหน้าพี่หรอกครับ
ผมใช้เทพสายฟ้าเหินครับใช้วิชา
ปัดขวาตรงอ่ะ
ใช่ปะ
เคลื่อนย้ายชั่วพริบตา
โอ้โห มันต้องมาเจ้าให้ได้เลยเว้ย <coughs> เรามีเจอ 24 จะหลุดอีกไหมไม่หลุดมั้งคงไม่หลุดแล้วหรอมั้ง
ขวาตรง
ถ้าหลุดอีกผมเนี่ย
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนรีเรารีในเกมเนี่ยคือเราออกเข้าใหม่ไปเลยอ่ะมันไม่ได้รีแบบพับจอ น่าจะไม่หลุดแล้วแหละ
คือเมื่อกี้มันชูไปเป็นโมยังโย
<laughs> ผมว่าเขาจ่าย 1,000,000% 1,000,000% จ่ายแน่นอน
กูก็เรียก
คลิปต่อไปเนี่ย
สารหา
มีของเขาเลยพี่อิง
ของเข้าเลยใช่ปะ
คอยดู มีสปอนเซอร์เลยคลิปต่อไปเนี่ย
ไอ้ขวดเหลืองๆอะนะ
ฮะ
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอปิดพี่เจ้าเหรอ เฮ้ยนิวโชว์ดิว้าวว้าวว้าวคู่ว้าวคู่ เรียบร้อย <laughs> ว้าวจริงไอ้เหี้ย
ไม่ว่าเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนอีกแล้ว ยิงไม่เคยโดนเลยอ่ะ
เออเด้อ ไม่ไปฝึกมาใหม่นะเวลายิง
โอ้มันก็ตีจนโดนเว้ยเฮ้ย ขนาดอยู่ไกลเป็นหลาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้ไปฝึกใหม่พี่อ่ะ
โอ้ย มันลุมตีอย่างเดียวเลยอะอะไรวะ
มันดื้ออย่างวะพี่อิงตีตูดมันดิ
มึงตีเองครับกูไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอุ้ยยายา
เฮ้ยคอมโบจะหลุดคอมโบจะหลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดยิงอยู่ยิงอยู่
ดึงธงไอ้ผม
ทงหน่อยครับทงหน่อยครับทงหน่อยทงหน่อยทงหน่อย
ก็แตกก็แตก
โอเคสวยไปลุย
ดึงธงดึงธงโอเค
พร้อมแล้วนะไป เอ้า
เรียบร้อยไป
ไม่เห็น damage อ่ะ เออนี่มาแล้วแรงอยู่แรงอยู่มัน damage แค่ร้อย combo เอง พระเอกไม่มาเลยว่ะเมื่อกี้กระปะโผล่เฮ้ยรอบนี้พระเอกไม่มาเลยอ่ะ
โอ้โหมันกี่โอ้โห
ซ้ำซ้ำอุ้ยแม่งแปลงร่างเชี่ยหายแล้ว
อยู่ที่เดิมเหรอวะบอกอยู่ที่เดิมเถอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอย่าบินอ่ะขอแค่อย่าบินน่ะแม่งบินอีกแล้วกิ้งก่าเอ้ย
เกม
เป็นไง perfect dodge แบบโคตรโหด
เฮ้ย
เจ็บ
จะหลุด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 
เฮ้ยทัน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 อยู่ทันอยู่ทันอยู่
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดพี่
เก็บเลือดให้เลือดให้เลือดให้เลือดอยู่เลือดอยู่เลือดไม่หลุดไม่หลุดตีอยู่ตีอยู่ ไม่หลุดไม่หลุดตีอยู่เอ้ยตอนอยู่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 
ลงแล้วลงแล้วดึงธงหน่อยดึงธงหน่อย
ผมต้องนี่ก่อนต่อ combo ก่อนจะให้มันหลุดก่อน โอเคโอเค
ผมต่อให้อยู่
แม่งแปลงร่างแล้ว แม่งชน โอ้ยไดโนเสาร์เอ้ย โดนชนน่ะ
มันอยู่ไหนวะน่ะ
โอเคหลุดบ้าหลุดบ้า combo หลุดบ้า combo หลุดบ้า
ไม่หลุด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 
สวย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 เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขอเรื่อยๆขอเรื่อย
400พี่400 400
ๆขอเรื่อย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 ๆอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
มันรู้อยู่ไหนเนี่ยหาแม่งไม่เจอเนี่ย
ให้มันตีให้เสร็จก่อน
ไหลใช่ไหม
ไหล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 ได้เดี๋ยวนะผมขอให้มันตีให้เสร็จก่อน
แม่งไม่เจอเนี่ยไปไหนวะเจ็บแม่ไม่บ่อยนะ
เอาดิ <laughs> ดีเดียวตายก็มาดิครับ เอา combo หลุดแล้ว combo หลุดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกาก
ผมมันมึนแล้วอ่ะ
เดินไม่ได้
เอาหนังกระติกยิงวันนี้มันมึนแล้ว
แอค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 ใส่มันแอคใส่มัน
ไอ้ชูแปปีชูแปปีชูแปปีมึงยิงเนี่ย
ชูเปอร์ปีโมยโยชูเปอร์ปีโมยโย
มันเข้ามาตรงนั้น
โมยโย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 
โอเคเรียบร้อย
เด็กเกียนเลย
เย็ดได้แล้ว เอาเฮ้ย เอาว่า
ครับดูด้วยดูด้วยครับดูด้วยครับซีซั่น
ด้วยครับใครได้ที่สองใครได้ที่สองคอยดูใครได้ที่สอง
เซิร์ฟเวอร์ครับทุกคนครับดูนะครับ
มันจะมี top tier ไว้ดูมันจะมี top tier ตัวหนึ่ง <laughs> top tier ไว้ดูดิเห็น top tier ป่ะน่ะ <laughs> top tier
แบบอะไรวะ
อะไรวะด้า top tier โอ้ตายแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการตีบอสกับเพื่อนๆนะฮะสนุกกันหรือเปล่าตลกกันหรือเปล่าครับผมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยกันละกันนะครับจะได้รู้นะฮะผมจะตามไป กดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกอยากจะเล่นก็ลองโหลดกลับมาเล่นดูได้นะครับผมอยากให้ comeback นะเพราะว่าระบบเกมเนี่ยเขาอัปเดตขึ้นมาเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆระบบเซิร์ฟอะไรก็ดีขึ้นเยอะมากมายเลยนะครับลองกลับมาเล่นดูนะครับแล้วก็คลิปต่อไปก็น่าจะกลับมารีวิวตัวละครแบบปกติแล้วนะครับตัวต่อไปจะเป็นผม spoil ให้ละกันตัวต่อไปผมจะหยิบตัวละครที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยมา rework นะครับก็รอชมว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ